ในการเกาะติดข่าว ประจำวันพฤหัสเนี่ย อีกข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่บอกนัยยะสำคัญอะไรได้เหมือนกัน นั่นคือการเดินทาง ขึ้นไปตรวจงานของคุณประยุทธ์ที่เชียงใหม่ คุณประยุทธ์บอกว่าไปตรวจงานรับฟังความเห็นของประชาชนเพื่อจะดูสถานการณ์นี่ก็คือเรื่องผู้ทั่วๆไป ว่าไปเชียงใหม่ แต่ปรากฏว่าการไปของคุณประยุทธ์นี้มีลักษณะ ใช้ พาราไดม์หรือใช้ชุด ชุดติดตาม รักษาความปลอดภัยเดียวกับแบบเจ้าเลยครับ ท่านดูข่าวนี้สิครับ มติชน ลงข่าวระบุชัดเจนเลยครับดูจากหลักฐานบอกบอกว่า ใช้ตำรวจกว่า สองพันหนึ่งร้อย นายคุ้มกันเบื้อกตู่ลุยเชียงใหม่ หนุ่มชูป้ายต้านถึงสนามบินม็อบไล่ให้ลาออก คุณประยุทธ์ขึ้นไปเชียงใหม่ ข่าวในประเทศก็ลงครับ แต่สิ่งที่ข่าวในประเทศไม่กล้าลงหรือไม่กล้าขยายผลข้อเท็จจริงก็คือ หนึ่ง คุณประยุทธ์ใช้วิธีการจัดการเหมือนกับเจ้าเสด็จเลย สอง คุณประยุทธ์ ถูกต่อต้านจากประชาชน ในรูปลักษณะที่เชื่อมโยงกับวังครับ วันนี้ประชาชนเข้าใจแล้วว่าคุณประยุทธ์นั้น ได้รับ การอุ้มจากวังที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ทุกวันนี้เพราะคุณประยุทธ์ถวายเงิน แล้ววันนี้ผมจะมาชี้ให้ท่านเห็นว่าคุณประยุทธ์ไม่ได้ถวายเงินให้แก่วังอย่างเดียว แต่ถวาย ทุกอย่างที่ เป็นผลประโยชน์ของประชาชนในเวลาเท่าๆกัน เดินทางไปเชียงใหม่ เป้าหมายหลักไม่ได้ไปดูปัญหาของประชาชนครับ จะบอกว่าไปที่ไหนหย่อนไปก็เป็นประชาชนทั้งนั้นไม่ใช่ครับ คุณประยุทธ์ไปเชียงใหม่ครั้งนี้ก็ไปดูโครงการของวังครับ เหมือนกับ วันที่ไป ชลบุรีจำได้นะครับ คุณประยุทธ์ไปชลบุรี คุณประยุทธ์ก็ไปดูโครงการ ของสยาม คูโบต้า เดี๋ยวผมจะจะดูสยามคูโบต้าที่คุณประยุทธ์ ไปเมื่อ เดือนพฤษภาคมต้นเดือนเห็นไหมครับ สยามคูโบต้าก็คือโรงงาน ผลิตสินค้าที่ สำนักงานทรัพย์สินหรือวังเป็นหุ้นส่วน ในนามของปูนซีเมนต์ไทย โดยรัฐมนตรีสุชาตินำคณะไปพบแรงงานนอกระบบนี่ข่าวสดเมื่อวันที่เก้าพฤษภา ไปพบแรงงานนอกระบบเยี่ยมสยามคูโบต้าฟาร์มจังหวัดชลบุรี สยามคูโบต้าฟาร์มเป็นบริษัทใหญ่ร่วมทุนระหว่างญี่ปุ่นกับวังครับไม่มีไม่มีแรงงานนอกระบบอยู่ที่นั่น แล้วคุณก็ลงข่าวกันบอกว่าไปเยี่ยมแรงงานนอกระบบก็ไปดูที่สยามคูโบต้าจะไปมีแรงงานนอกระบบยังไง ถ้าจะบอกว่ารูปนี้ แรงงานนอกระบบมาต้อนรับประยุทธ์ก็ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นหัวคะแนน หัวคะแนนของนายสุชาติ นะครับที่เกณฑ์มา นี่ครับ หนังสือพิมพ์หลายฉบับลงข่าวเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมนั้น นายประยุทธ์ไปสยามคูโบต้า เอาใจวัง ดังนั้นการเดินทางไปต่างจังหวัด ประชาชนจึงไม่ได้ประโยชน์อะไร จากคุณประยุทธ์เลย ผมไม่ได้มาตำหนิว่าคุณประยุทธ์เอาใจวังเพื่อจะได้เป็นนายกต่อไปเท่านั้นไม่ใช่ครับ แต่มันมีนัยยะสำคัญในระบบอำมาตย์ ไปสกลนครเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายน ไปเยี่ยมประชาชนเหมือนกันไปเยี่ยมที่ไหนครับ โครงการวังอีกเหมือนกัน โครงการหลวง ไทยรัฐเมื่อวันที่สิบมิถุนายน ลงข่าว บอกว่าเบื้อกตู่บินไปสกลนครสิบห้ามิถุนาติดตามโครงการพระราชดำริเลี้ยง กลุ่มเลี้ยงโคขุน ไอประชาชนที่เลี้ยงโคขุนจริงๆอยู่ตามฟาร์มบ้านเล็กบ้านน้อยไปดูเขาสิครับเขามีปัญหาอะไรปัญหาเรื่องหยูกยาไหมอันนี้มาดูที่งานโครงการพระราชดำริมันก็ ไม่มีอะไรขาดแคลนเพราะโครงการพระราชดำริเป็นหน่วยราชการนี่ครับ เขาไม่ได้เลี้ยงขายเพียงแต่เขาเป็นคน ให้เทคโนโลยีช่วยดูแล คนที่เลี้ยงโคขุนในละแวกละแวกนั้น แล้วจริงๆมันไปดูหรือเปล่า ทำไมคุณไม่ไปเดินไม่ไปเดินดูตามหมู่บ้านบ้านใดบ้านหนึ่งสุ่มดูเลยจะได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยโครงการหลวงนี่ไปช่วยประชาชนจริงหรือเปล่า ผมนึกบอกว่านี่คือการเอาใจวังเท่านั้นเอง ถ้าจะบอกว่าคุณประยุทธ์เอาใจวังเท่านั้น ก็ดู ว่าจะเป็นการให้ร้ายกันจนเกินไป อีกอันหนึ่ง น่าจะสันนิษฐานได้คือคุณประยุทธ์ไม่มีสมองมากกว่านี้ คุณประยุทธ์เป็นข้าราชการ คุณประยุทธ์ไม่ไม่ใช่ได้เป็นนายกเพราะประชาชน คุณประยุทธ์ได้เป็นนายกเพราะใช้อำนาจทหารรถถังปืนแล้วกษัตริย์เซ็นรับรองให้ในการรัฐประหารและเซ็นรับรองให้ในการร่างรัฐธรรมนูญขี้โกง ให้แต่งตั้งพรรคพวกน้องพี่ของแกไปเป็นสวสองร้อยห้าสิบ นี่คือโครงสร้างของระบบครับ ที่ผม เห็นว่าเรื่องอย่างนี้ เราควรจะทำความเข้าใจตาสว่างกันได้ดังนั้นถ้าคุณประยุทธ์เป็นอีกสมัยหนึ่งประชาชนก็จนกรอบครับ การเป็นมาแปดปีตั้งแต่รัฐประหารมา ตอนนั้นก็เห็นชัดว่าไม่เอาใจประชาชนเลย ด่าประชาชนเดี๋ยวจะทุ่มโพเดียมใส่นักข่าวบ้าง ใครมาพูดผิดหูพูดเรื่องเลือกตั้ง ก็ตวาดบอกว่าอะไรก็เลือกตั้ง อะไรก็ประชาธิปไตยไปถามคนตัดหญ้าหน้าทำเนียบสิมันรู้จักประชาธิปไตยหรือเปล่า แต่พอต้องเข้าสู่ระบบสภา ก็เสแสร้งแกล้งทำปั้นหน้าทำนองว่าต้องเห็นใจประชาชนไปไหนก็ทำท่าทำทางจุกจุกจิกจิกไอ้นี่มันเล่นละคร วันนี้ขึ้นไปเชียงใหม่ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไปดูปัญหาของเชียงใหม่จริงๆถามเด็กอมมือนักเรียนป ห้า ป หก ป หนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปถามแล้วครับอาจจะไม่รู้เรื่องป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ถามเลยก็ได้ครับว่าเศรษฐกิจหลักของเชียงใหม่คืออะไร การท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวก็ต้องไปดูตลาด ไปดูโครงการเรื่องการท่องเที่ยว ไปเยี่ยมตลาดวโรรส ไปเยี่ยมถนนคนเดินกาดมืด ถนน คนเดินตอนคืนมันเงียบหมดจะได้หาทางแก้ได้ไปพบคนต่างประเทศที่มาหรือว่าไปพบกับคนค้าขายเพื่อจะรับรู้ปัญหาเขาเปล่าเลยครับ ไปโครงการพระราชดำริอีกเหมือนกันขึ้นเขาครับ ดังนั้นภาพในเมือง เริ่มต้นผมให้ท่านดูจากภาพในเมืองในสิ่งที่ขาดเป็นข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทย ภาพแรก การต้อนรับของประชาชนก็ด่า I hear too <laughs> เสียงนี้นั่นนะครับ มีตำรวจ สองพัน กว่านายตั้งแถวคอยบล็อกหมด ไม่ให้ประชาชนไปยื่นเรื่องร้องเรียน แสดงว่าคุณประยุทธ์ก็ไม่ต้องการฟังความเห็นอะไรประชาชนแต่ไปเอาใจวางว่าฉันขึ้นมาเยี่ยม แล้วก็ทำข่าว หาคะแนน ถามว่าเพราะอะไรเพราะกระแสมันตกมาก การทำโพล ของนิด้าโพลที่อุ๊งอิ๊งมาอันดับหนึ่งนั้น ผมว่าไม่มากก็น้อยมันสั่นสะเทือนความคิดของคุณประยุทธ์มาก เราถึงอ่านเกมได้ว่าคุณประยุทธ์ ต้องการจะกระเสือกกระสนเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ผมอ่านมานานแล้ว เกมของที่เชียงใหม่ มันมีนัยยะมากกว่าการต่อต้าน นั่นก็คือประชาชนตาสว่างครับ มีตำรวจมาตั้งแถว ประชาชนก็ไม่กลัวครับ เพราะเขาระมัดระวังว่าจะเขียนข้อความว่าอะไร เขียนไล่ประยุทธ์รู้ว่าไม่ไม่ถูกจับ เขียน ด่ากระทบถึงวัง อาจจะอันตราย แต่เขาก็ใช้วิธีการ เอ่อเขียนด้วยข้อความแปะไล่ประยุทธ์นะครับ แล้วก็ พูดถึงประเด็นหนี้สาธารณะอย่างนี้ตำรวจก็จับไม่ได้ แต่แม้กระนั่น เขาเขียนบนถนนครับ ท่านเห็นภาพบนถนนนะฮะเขียนด้วยชอล์ก เวลาชุลมุน ปรากฏว่าคนที่ไปไล่ประยุทธ์ ก็เขียนป้ายติดหลัง ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง แต่สื่อมวลชนไม่กล้าลงครับต้องพลาง เพราะนี่คืออำนาจของวัง ที่จะเล่นงานสื่อทั้งหมด สื่อก็ผวากันทั่วไปหมด ภาพก็ไม่กล้าเขียนไม่ไม่กล้าถ่ายภาพชัดๆสุนัยไม่ได้มีสำนักข่าวอยู่ในประเทศไทยจ้างใครได้เมื่อไหร่จะได้ไปหาถ่ายรูป บังเอิญภาพนี้ ตากล้องอิสระทั้งหลายไม่ได้ขึ้นไปมั้งครับหรือว่าอยู่ที่เชียงใหม่ไม่มาทำก็ไม่ทราบ เดี๋ยวถ้ามีภาพผมจะมาให้ดูอีก ปรากฏว่ามีคนเขียน ข้างหลังไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็เขียนบน ถนนครับ ข้อความนี้ฟังคุ้นๆแต่ไม่ผิดกฎหมายครับ พูดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องมี นี่คือวลีที่บอกว่า เจ้าห้ามพูดถึงก็อย่ามีเลยนี่จะพูดกันตรงๆอย่างนี้นะ ทีนี้ภาพนี้ที่ผมเอามาให้ท่านดูก็เพื่อให้เห็นว่า วันนี้กระแสต่อต้านวังทั้งหมดมันอยู่ในสำนึกของประชาชนที่รู้ปัญหาแล้วว่า ความเลวร้ายของบ้านเมืองวันนี้ที่มีรัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพมีรัฐบาลโกงกิน ได้รับการอุ้มจากวังเพราะนายประยุทธ์ทำหน้าที่ ดูแลวังอย่างดีในการถวายเงินเมื่อคุณเอาเงินภาษีไปถวายให้วังมาก เงินที่จะเหลือดูแลประชาชนมันก็น้อยลงสิครับ วันนี้คนรู้ความจริงนี่หมดแล้ว แล้วคุณประยุทธ์ก็ ทำหน้าที่ หลอกลวงประชาชน ทำนองว่ามีคนรักมาก นะครับออกมา ออกมาเชียร์ประยุทธ์ ผมเอาภาพเชียร์คุณประยุทธ์มาให้ท่านดูนะครับ กับภาพที่เอาดูภาพประชาชนต่อต้านก่อนนี่ เห็นไหมครับ เขาเอาปิดอยู่ด้านหลังถามว่าตำรวจเห็นไหม ก็คงจะเห็นนะ แต่ผมว่าตำรวจก็คงจะรับรู้ปัญหาหมดแล้วละเหมือนกันแต่พูดไม่ได้ ถ้านายสั่งจับก็ต้องจับ นายไม่สั่งกูทำเฉยๆไม่ไม่ไปห้ามไม่ไปปราม ก็มาถึงประเด็นว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรผมอยากให้ท่านดูบรรยากาศสักนิดหนึ่ง นะครับก่อนที่จะมาชี้ให้เห็นว่า ประยุทธ์เป็นอำมาตย์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย ไปอีสานก็เอานายเอาลูกสมุนชี้เอาคนมาเชียร์ประยุทธ์สู้สู้ประยุทธ์สู้สู้ลุงตู่สู้สู้อะไรทำนองเนี้ย ทั้งทั้งที่ภาพลักษณ์ของชัชชาติก็โดดเด่นแล้วว่า ความรู้สึกที่รักใคร่กับ ผู้บริหารนั้นจริงๆมันเป็นยังไง ประยุทธ์ก็อิจฉาชัชชาติแต่ตัวมันเองมันก็ดัดแปลงไม่ได้เพราะมันเป็นอำมาตย์และมันรับใช้วัง เมื่อมันรับใช้วัง ประชาชนก็รู้ทัน มันก็ต้องหาคนที่ได้รับเศษเขาเรียกว่าได้ได้เนื้อข้างเขียงไปกินมีโครงการเล็กๆน้อยๆที่จ้างไปทำฝายบ้านนั้นให้บ้านนี้ให้ทุกคนได้พอใจก็มาไปเชียร์ มหาดไทยก็ไปเกณฑ์ทำหน้าที่ เกณฑ์กำนันผู้ใหญ่บ้านเลือกประชาชนที่ ว่านอนสอนง่าย เอามาจ่ายสตังค์แล้วก็มาเชียร์กัน ลองดูบรรยากาศ ต่อต้านคุณประยุทธ์หน่อยที่สื่อมวลชนในไทยไม่ได้ลงครับ
มาเรียกร้องนี่
ผมอยากให้เพื่อนได้เห็นแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์ เพื่อให้ถึงหูถึงตาวัง ถ้าวังจะพอใจในสิ่งที่อุ้มประยุทธ์แล้วให้เกิดความแตกแยกในหมู่ประชาชนประชาชนก็เกลียดประยุทธ์ เกลียดจนเลยไปถึงวัง พยายามจะเขียนข้อความต่างๆ เพื่อจะส่งสัญญาณว่าฉันไม่พอใจต่อวังนะ ถ้าวังยังแฮปปี้ที่จะทำอย่างนี้ เพราะว่าคุณประยุทธ์ก็เที่ยวไล่จับประชาชน วังก็มีความสุขที่ใครไปว่าวังแล้วประยุทธ์ก็ไล่จับให้ร้อยร้อยคนสองร้อยคนเอาเลยครับเอาเลยครับ แต่ว่า เราทำหน้าที่ช่วยกันแชร์ให้ถึงพระเนตรพระกรรณ แล้วถ้าท่านยังเห็นพอใจเช่นนี้ ถ้าระบบมันล่มสลายขึ้นมาก็จะได้รู้ว่ามันเกิดจากตัวท่านเอง ไม่ได้เกิดจากนายสุนัย นายสุนัยเตือนตลอดเวลา เรียกร้องให้ส่งสัญญาณให้ทราบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กดไลค์ ท่านจะเห็นนะครับว่า ภาพที่นายประยุทธ์ ไปแล้วมีคนมาเชียร์ไม่ใช่คนในเมืองครับ นายประยุทธ์ไม่เยี่ยมคนในเมืองเลยไม่ไปเยี่ยมตลาดสดไม่ไปเยี่ยม ดูเรื่องการท่องเที่ยว ร้านขายร้านรวงบ้านถวายที่เขาทำของขายเป็นซีวีเนียร์เครื่องไม้อย่างดีเนี่ย ไม่มีใครมาซื้อตลาดมันเงียบหมดนายประยุทธ์ไม่สนใจขึ้นไปเลยครับนู่นไปดูโครงการ พระราชดำริครับ โครงการพระราชดำริที่นายประยุทธ์ไป นะครับก็คือ เอ่อโครงการอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา กับ บ้านแม่เฮีย ออกเสียงดีๆครับออกเสียงไม่ดีนี่เดี๋ยว YouTube เขาไม่ให้ผ่าน เฮีย นะครับ โครงการพระราชดำรินี้ ปรากฏว่าปีก่อนก็ไปมาครับ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าห้าเก้า นายประยุทธ์ก็เยี่ยมศูนย์ผลิตโครงการหลวงแม่เฮีย เห็นไหมครับ นี่ ห้าเก้าหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้านี่ข่าวเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนก็ไปดังนั้นนี่คือเทรนด์ที่นายประยุทธ์ บริหารราชการหาเสียง ด้วยวิธีการหาเสียงกับวังครับ ผมยกตัวอย่างชลบุรีแล้วยกตัวอย่างสกลนครแล้วและอีกหลายที่นายประยุทธ์ก็จะไปเยี่ยมโครงการหลวงเป็นหลักไม่ได้เยี่ยมประชาชนเลยดังนั้นการเดินทางของนายประยุทธ์ประชาชนเสียภาษี ค่าใช้จ่ายการเดินทางน้ำมันแพงๆนายประยุทธ์ก็ขี่เครื่องบินฟรี ลูกน้องก็ได้รับเบี้ยเลี้ยงไปแต่ประชาชนไม่ได้อะไรเลย เห็นแล้วนะครับว่าระบบอำมาตย์ระบบเผด็จการมันเป็นอย่างนี้เองครับ เพราะมันไม่ต้องการที่จะได้เสียงจากประชาชนเพราะว่า เสียงหลัก การสนับสนุนหลักที่ทำให้เป็นนายกมาจากวัง มันมองว่าเมื่อมาจากวังแล้ว พรรค ร่วมรัฐบาลทั้งหลาย ก็ต้องหันหน้ามาช่วยมัน ดังนั้นคนที่ประชาชนต้องไม่เลือกพรรครัฐบาลพวกนี้เลยครับ ไม่ต้องไปเกรงใจวงวังทั้งนั้นแหละครับ ไม่ต้องไม่เลือกพวกนี้เลย อนาคตชีวิตของประชาชนถึงจะกลับมาได้ ถ้าท่านเลือกมันอีก ไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไปเลือกพรรคภูมิใจไทยไปเลือกพรรคชาติไทยซึ่งเป็นพรรคที่ ไม่มีอุดมการณ์พอรู้ว่าวังยังหนุนประยุทธ์อยู่มันก็เตรียมจะเฮโลให้วังให้ประยุทธ์อีก เพราะประยุทธ์มันมีสองร้อยห้าสิบเสียงวางอยู่แล้วใน วุฒิ แล้ว คุณไอ้เจ้าประวิตรก็บอกว่าคราวก่อนแค่สองเดือนยังได้มาร้อยกว่าปีนี้มันก็คิดว่าจะได้อีกเพราะมันจะได้คะแนนกัญชามาอีกครับ <laughs> ดังนั้นผมถึงบอกว่าการนำประเทศชาติออกจากวิกฤตเพื่อจะให้ประชาชนนี่มีชีวิตที่ดีขึ้นนั้นอยู่ในโครงสร้างของระบบเผด็จการนี้ไม่ได้เลยครับ ถ้าประชาชนไม่ร่วมมือกันก็จะตายกันอย่างนี้แหละเพราะยังมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ไม่เข้าใจโครงสร้าง นะครับยังติดตัวบุคคลสสคนนี้ดีมางานศพตลอดไปทำบุญตลอดไปทำงานวัดอะไรเงี้ยมองแต่เรื่องนั้นไม่ได้มองนโยบายแต่ผมเชื่อว่าประชาชนมองนโยบายเป็นหลักแล้ววันนี้ ดังนั้นผลจากการที่นายกสิ สัญญากระแสของประยุทธ์ตกมากนะครับที่มีการทำโพนิด้าโพลอุ๊งอิ๊งมาที่หนึ่งนี่ คุณประยุทธ์ก็พยายามจะตีให้แกเตื้องขึ้น แกก็คิดว่าเมื่อฉันโหนวังแล้ว เรื่องชาวบ้านหลอกง่ายในความทัศนะประยุทธ์ ก็ไปจัดฉาก สื่อมวลชนไทยก็ถูกบล็อก ด้วยกสทช.
ไม่กล้าจะวิจารณ์นายประยุทธ์ตรงๆอย่างที่ผมทำอยู่ขณะนี้ ดังนั้นภาพที่ผมจะให้ท่านเห็นเนี่ย บอกได้เลยว่านี่คือเฟก นายประยุทธ์พยายามจะเอาภาพเหล่านี้มาบอกว่าประชาชนชื่นชมนิยมชมชอบตนเหมือนที่ไปชลบุรีไปสกลนครไปโครงการหลวงก็แน่นอนสิครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ต้องมา ท่านดูนะครับ การเชียร์คุณประยุทธ์ ด้วยภาษาบอกว่ารัฐบาลและ ชาวนาเราคือครอบครัวเดียวกันเนี่ย ไอ้นี่มันไม่ใช่ภาษาชาวบ้านนะครับ แล้วท่านดูป้ายสิครับ ป้ายที่นายประยุทธ์ไปยืน ถ่ายรูปด้วย ไอ้คนที่อยู่ในรูปเนี่ย มันไม่ใช่ประยุทธ์นะ คือนายเฉลิมชัยครับ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ดังนั้นเกษตรเหล่าคนที่มาเหล่านี้น่าจะเป็นเกษตรจัดตั้ง คนที่อยู่ในโครงการช่วยเหลือเงิน นะครับ ไปดูแลเรื่อง กรณีพิเศษให้ ผมวงแดงๆให้ท่านเห็นนั่นแหละรูปนายเฉลิมชัยเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ที่ ไม่ได้ไปกับเขาครับ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน หลักฐานก็บอกครับว่าใครไปบ้างหนังสือพิมพ์ เอ่อก็ลงข่าวบอกว่าคนที่ไปมีเอ่อไปกับนายประยุทธ์นะครับผู้ใหญ่เอ่อพวกเจ้าหน้าที่ที่ระดับสูง ก็มีนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงาน สายแกโดยตรง อนุพงษ์เผ่าจินดามหาดไทยต้องไปครับ เพราะต้องไปคุมคนมาต้อนรับ ชัยวุฒิธนาคมนุสรณ์ไอ้รัฐมนตรีดีอีไอ้นี่เป็น ลูกเอ่อสนช นะครับของคุณประยุทธ์ก็ต้องไป รัฐมนตรีดิจิตอลสุชาติชมกลิ่นไอ้นี่ลูกก็เป๋งไป ตีนุชเทียนทองไปต้องตามไป สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไปนี่ที่รายชื่อที่เขาบอกนะ สุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยไปครับ แต่ปรากฏว่า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรที่เห็นอยู่ในรูปเฉลิมชัยศรีอ่อนไม่ได้ไปครับ เอาไม่ได้ไปแล้วมันใส่รูปล้ำหน้าประยุทธ์อ่ะก็มันเป็นป้ายเก่า ป้ายเก่าของ ของกระทรวงเกษตรที่ทำโฆษณาชวนเชื่อไว้บอกว่า รัฐบาลกับชาวนาเป็นพี่น้องกันมันเป็นพี่น้องกันที่ไหน ถ้าเป็นพี่น้องมึงมันก็ต้องเอางบประมาณไปดูแลเกษตรกรดูแลพยุงราคาข้าวทั้งประเทศสิครับ ไอ้ที่ไม่ใช่พี่น้องแต่เป็นพ่อนะคือคือวัง <laughs> ที่ประยุทธ์ <laughs> ไป เอาเงินไปถวายจำนวนมากงบประมาณแผ่นดินนั่นแหละ และชาวนาก็เหลือไม่เท่าไหร่ที่จะดูแลนั่นแหละ ผมนึกบอกว่ากรณีนี้จึงเป็นเหตุการณ์ที่บอกความจริงว่า นายประยุทธ์ สร้างฉากขึ้นมา เพราะเห็นว่าประชาชนนี่หลอกง่าย นักข่าวก็ไม่กล้าหือ ก็ต้องเอาข่าวนี้ไป แล้วก็ยังมีนักข่าวจำนวนหนึ่งที่หากินกับรัฐบาลทำอีเวนต์จัดอีเวนต์หาประโยชน์จากรัฐบาลก็ช่วยเอาข่าวนี้ไปลงข่าวแจก สุนัยก็เอาความจริงมาบอกกับท่านอย่างนี้ แล้วสิ่งที่ ผมยืนยันอีกอันหนึ่งว่า นายประยุทธ์ ได้ วางอุ้มคุณประยุทธ์ เพราะพอใจสิ่งสำคัญสำคัญประการที่หนึ่งคือประยุทธ์จัดงบประมาณให้ใช้ได้ไม่อั้น ผมพูดนี่ไม่ใช่เกินจริงนะครับ ตามงบประมาณวังก็สามหมื่นกว่าล้าน วังจะใช้อะไรพิเศษก็มีงบกลางอีกหกแสนล้าน วังจะใช้งานอื่นๆในสายงานกระทรวงก็ยังมีงบแฝงอยู่ในตามกระทรวงต่างๆอีก เบ็ดเสร็จแล้ว วังใช้เท่าไหร่ก็ได้ อย่างนี้ไม่พอใจได้ยังไง สอง นายประยุทธ์ดำเนินการทุกอย่าง ทั้งทางวัตถุและทางทางการทหารทางกฎหมาย นั่นก็คือไล่จับทุกคน ที่พูดพิงถึงวังไม่ว่ากรณีใดๆ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมเชื่อว่าวังพอใจรัฐบาลทหารหรือรัฐบาลเผด็จการแบบประยุทธ์ ดังนั้นสถิติที่นายประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่รัฐประหารมานี้นายประยุทธ์จับประชาชน ไม่ว่าคดีเล็กคดีน้อยขี้หมูลาขี้หมาแห้ง ส่งให้ตำรวจตำรวจก็ต้องทำเพราะกลัว สำนวนไม่ต้องพิจารณาแล้ว หนึ่งหนึ่งสองส่งให้อัยการอัยการก็ไม่ต้องพิจารณาส่งให้ศาล ศาลก็ไปว่ากันก็ติดตารางกันเป็นแถว นี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายภาษีของท่านทั้งนั้นนะครับ คนที่ติดคุก ก็ต้องใช้ภาษีของประชาชนนะครับ งบประมาณก็เปลือง ดังนั้นวันนี้จะเห็นได้ว่า กลายเป็นงูกินหาง ผมถึงบอกว่าต้องแชร์ครับต้องกดไลค์ เพื่อให้วังได้รู้เถอะว่าสิ่งที่คุณประยุทธ์ทำที่วังพอใจเนี่ยกำลังเป็นปัญหา